ครับ
ใช่
ไปด้วยกัน
ครับ
นะฮะเรื่องนี้เรื่องสำคัญที่สำคัญที่สุดถ้าท่านไม่ไม่ได้ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเตรียมหัวใจและเตรียมสิ่งที่จะบริจาคช่วยพี่น้องทหารที่ไปช่วย
ครับ พอเลย พอเลยครับ
คนอื่นด้วย
จะหิ้วสับปะรดไปบ้างก็ได้นะ
ครับผม
แถวๆนั้น
ไม่ว่ากันแล้วครับ
ตอนนี้สับปะรดกำลังถูกๆอยู่
ครับ
โอ้โห
ไม่มีกระป๋องเลยส่งออกไม่ได้
โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมกระป๋องหมดเลย
หิ้วกันไป
อาจารย์
คือพูดง่ายๆว่าการบริจาคคราวนี้เนี่ยทางมณฑลทหารบกที่สิบห้า
อ่า
ครับ
ก็จะเป็นเจ้าภาพในการรับบริจาค
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะนำไปช่วยผู้ประสบอุทกภัย
ครับ
ใช่ครับ
ที่เราเรียกว่ามหาอุทกภัยนี่นะ
อืมใช่
ที่ไปเจอไอ้เจ้ามวลน้ำมหาศาลนี่นะ
ครับผมอืมถูกต้องครับ
อืม
อาจารย์เจนภพก็หนีมาแล้ว
ครับ
ฟังเพลงอยากกลับบ้านนี่มันสะท้อนหลายๆคนบอกว่าเขาสบายดีนะผู้พักพิงเนี่ยมาบ้านก็ไม่ต้องเช่า
ครับ
ข้าวก็มีคนหุงหาให้กินอาจารย์ลองเล่าสะท้อนความ
อาจารย์เครียดไหม
อืม
รู้สึกจริงๆเรื่องคนหนีน้ำเนี่ย
คือผมผมผมกราบเรียน อาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับ
เราจากบ้านเราเองเนี่ย
ครับ
ฮะ
ที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนก็ตาม
ครับ
จะเป็นบ้านที่เราซื้อหาด้วยน้ำพักน้ำแรงก็ตาม
ฮะ
ครับ
แม้กระทั่งห้องเช่าเล็กๆที่เราไปอาศัย
อืม
พักพิงในการที่เราประกอบสัมมาอาชีวะ
ครับ
ผมว่าพวกเราทุกคนติดบ้านรักบ้าน
ครับ
ครับ
ผมว่าหัวใจของอาจารย์ทั้งสองท่านก็ไม่ต่างจากผมหรอก
ครับ
ครับ
ถ้าต้องจากบ้านไปนานๆเนี่ย บ้านเราจะเป็นแค่ไหนจะเล็กจะใหญ่มันไม่เกี่ยวเราคิดถึงบ้านหมด
มันก็คือบ้าน
ครับ
อืม
เราคิดถึงบ้านเราอยากกลับบ้านเรา เราจะอยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีความสุขเท่ากับบ้านเรา
อืม
ที่ที่เราเคยนั่งที่ที่เราเคยนอนถึงจะเล็กหรือ
ครับ
อาจารย์ครับ
จะใหญ่
อาจารย์ลองนึกถึงผมตื่นขึ้นมาแล้วผมได้ส่งเสียงทำรายการวิทยุ
ครับ
ครับ
ทางวัฒนธรรมให้ผู้คนได้สร้างประโยชน์ให้ผู้คนมา
ครับ
ผมมีสถานีแบบที่ที่นี่นี่แหละ
ฮะ
ห้องก็เล็กๆขนาดนี้
ครับ
ครับ
มีสถาบันวิชาไทยไว้สั่งสอนกุลบุตรกุลธิดา
ครับ
เดี๋ยวก็มีเด็กตัวเล็กตัวน้อยมีใครต่อใครมาเรียนนาฏศิลป์มาเรียนดนตรีไทย
อ่า
ครับ
ฮะ
มาเรียนร้องเพลง
ครับ
มันคือความสุขยามชราของผม
ครับ
แต่วันนี้ผมต้องอพยพห้าชีวิตมาเช่าห้องพักเล็กๆอยู่ด้านหลังร้านข้าวต้มอุ้มบุญ
อืม ฮะ
ต้นมะม่วงนี่เอง
ครับ
ใช่ห้องเล็กนิดเดียวกลางวันอยู่ไม่ได้
ร้อน
มันร้อน
ใช่
มากๆอยู่ได้แค่กลางคืน
ครับ
ห้าชีวิตของผมมาอยู่ในระนาบเดียวกันมาตรฐานเดียวไม่มีสองมาตรฐานคือ
ครับไม่เหลื่อมล้ำกันเลยนะ
คือผมภรรยาผม
ครับ
ลูกชายผมสองคนกับชิสุอีกหนึ่งตัว
ครับ
ห้าชีวิตอืม
มาตรฐานเดียวกัน <laughs> อ่าฮะ
มาตรฐานเดียวกัน
ครับ
กินข้าวเกือบจะจานเดียวกัน
ฮะ
น้ำดื่มที่ได้รับแจกมาบ้างหรือไปซื้อมาเนี่ยน้ำดื่มที่กรุงเทพหายากเนี่ย
ฮะ
ครับ
เพชรบุรีไม่ยาก
ฮะ
ซื้อมาขวดเดียว
ฮะ
แบ่งใส่แก้วให้ลูก
อ่า
แบ่งใส่ถาดให้หมา
ครับ
ครับ
เรากินพร้อมกัน นี่นี่คือความจริงนะ
สร้างความผูกพัน อ่า
อืม
ความจริงที่ผมเล่าความจริงให้ทุกท่านฟัง
ครับ
อืม
เวลาที่มันเหงาเหงาไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยนั่งมองตากัน
ครับ
คนกับหมามองตากันแล้วเข้าใจเลยนะ
โอ้โห
ว่าวันนี้เนี่ย
ไม่ต้องแปลเลยนะอาจารย์
วันนี้มันไม่ใช่บ้านเรานะ
เออ
อืม
เหงาเหมือนกัน
มันไม่ มัน
อืม
อธิบาย ผมอธิบายอย่างเงี้ยชัดๆอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แต่แต่ช่วงโอกาสเนี้ยอาจารย์ได้ทบทวนอะไรบ้าง
ครับ
ช่วงที่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองในห้องเล็กๆด้วยกันห้าชีวิตอย่างเนี้ย
ผม มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า บ้านเมืองของเรา ช่างทอดทิ้งคนวัฒนธรรมเหลือเกิน
อืม
อืม
ผมไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวผมนะ
ครับ
ขอขอขออนุญาต
ยังมีอีกหลายท่าน ใช่
ทรัพย์สินส่วนตัวของแต่ละคน
ฮะ
บ้าน
ครับ
ที่นอน
ไอ้อย่างนั้น
ตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์
พอหาได้ใหม่ อืม
อะไรเครื่องอำนวยความสะดวกเก็บสตังค์ปั๊บก็ซื้อได้หมด
ครับ
อ่า
ผมถามว่าหนังสือเพลงเล่มละบาทที่ผมสะสมมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบ ผมจะไปซื้อที่ไหน
อืม
เล่มระบาดนี่คือก่อนปีสองพันห้าร้อยสิบ
นี่ไง ใช่
ผมถามว่าลายมือของแท้
ครับ ครับ
อืม
ของชาญเย็นแข
ครับ
อืม
ทูลทองใจ
ครับ
ครับ
ยงยุทธเชี่ยวชาญชัย
ครับ
ครับ
ผมจะไปปลุกให้แต่ละท่านลุกขึ้นมาเขียนประวัติตัวเองให้คนรุ่นหลังได้เห็นลายมืออย่างนี้ทำได้ไหม
อืม
นี่ไง
ผมถามว่า เครื่องเล่นไขลาน
ครับ
ที่เป็นเครื่องสังกะสีที่ตกเข้ามารุ่นแรก
ผมยังทัน
ครับ
ที่อเนกนาวิกมูลสะสมไว้ที่บ้านพิพิธภัณฑ์
เออ
ฮะ
ครับ
ที่ตรงพุทธมณฑล
ท่วม
วันนี้จะไปหาจากที่ไหน
ครับ
หนังสือเก่าๆที่ทรงคุณค่าชนิดที่หอสมุดแห่งชาติยังไม่มี
ครับ
แต่สุชาติสวัสดิ์ศรีได้เก็บดูแลรักษาไว้
อย่างดี
ไม่ได้เพื่อแกเลย
ครับ
เพื่อคนรุ่นหลังๆจะหาที่ไหน
อืม
ผมถามด้วยคำถามสี่ห้าคำถามเพื่อบอกให้รู้ว่า คนวัฒนธรรมไม่เคยได้รับการเหลียวแล
อืม
อืม
เรามีกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
แต่กระทรวงศึกษาธิการไม่ได้เป็นกระทรวงหมายเลขหนึ่งของประเทศ
ครับ
ครับ
มันก็วังเวงไหม
กลับถูกมองว่าเป็น
เอาผมพูดตรง
กลับถูกมองว่าเป็นกระทรวงต่ำชั้นอีกด้วยซ้ำอีกนะ
อืม
ๆวังเวงไหมครับ
นี่
ท่านท่านเป็นอาจารย์ทั้งสองท่าน
อืม
อืมครับ
ครับ
เรามีกระทรวงวัฒนธรรมเหมือนกระทรวงแก้บน
ให้
วังเวงยิ่งกว่าอีก
ให้รู้ว่ามีกระทรวงนี้
อาจจะมองว่าเพิ่งตั้งมาไม่นาน <laughs> กระทรวงวัฒนธรรมจะค่อยๆเข้มแข็งต่อต่อไป
โอ้ ก็ก็ภาวนา
ผมหวังว่าอย่างนั้นภาวนา
ภาวนา
ครับ
อืม
เนี่ยคือคนวัฒนธรรม
อืม ครับ
ซึ่ง
ครับ
คือถ้าตราบใดก็ตามที่ประเทศชาติ
ครับ
มองไม่เห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม
ครับ
เราก็จะทำเหมือนอย่างที่เราทำอย่างทุกวันนี้
ครับ
อ่า
คือเอาวัฒนธรรมไปผนวกกับท่องเที่ยวบ้าง
ครับ
อืม
แล้วก็ขายฝรั่งกินไปวันๆโดยฝรั่งที่มันเข้ามาเนี่ยมันมาเห็นสุโขทัยอยุธยาอะไรเนี่ย
อืม
พูดตรงๆมันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
ครับ
เพราะที่บ้านมันไม่มี
ครับอืม
อ่า
ก็มาดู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 ก็ซึ้งบ้างไม่ซึ้งบ้าง
อืม
อ๋อเก่า แค่นั้นเออ
เก่าดี
อ่า
อยู่บ้านเขาไม่มีเห็นแต่ตึก
ครับ
แต่บ้านเราโอ้สวยงามสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยม
ครับ
ครับ
แต่องค์ความรู้ที่จะให้มันงอกให้มันเงยให้มันดูแล
อ่า
ผมถามว่าน้ำท่วมอยุธยาคราวนี้เนี่ยคุณกอบกู้วัฒนธรรมได้แค่ไหน
ครับ
อืม
ไอ้กอบกู้สร้างถนนใหม่สร้างบ้านใหม่อะไรใหม่นะโอ้ง่าย
งั้นมันง่าย
นิคมอุตสาหกรรมหมู
ครับ
อืม
ที่จมอยู่นะจิตรกรรมจิตรกรรมฝาผนังหายไปครึ่งหนึ่งเพราะน้ำท่วมเนี่ย
โบราณสถาน
ครับ
โอ้โห
คุณจะไปตามขรัวอินโขงที่ไหนมาวาด
ครับ
คุณจะทำยังไง
อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นคุณค่าเลยครับในสังคมไทย
มองข้ามด้วยซ้ำ
ถูกมองข้ามมาโดยตลอดนะอืม
มอง ก็ผมสู้มาทั้งชีวิตนี่แหละครับ
ครับ
อืม
ผมก็เจอแต่สิ่งเหล่านี้
วันนี้ผมเล่าให้อาจารย์ดีใจสักนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
วุฒิสภา
ครับ
เขาจัดกิจกรรม
อ๋อ
ประกวดเพลงพื้นบ้าน
ที่ราชภัฏ
โอ้
ภูมิภาคต่างๆ
อืม
เลยครับ
ภาคกลางเขาก็เลือกรำโทน วันนี้ผมไปเห็นเยาวชนเห็นทั้ง
อืม
เออ
เยาวชนแล้วก็
ครับ
เยาวชนใหญ่
เกินเยาวชนนะฮะมาร่วมแข่งขัน
มันก็เป็นอะไรที่ที่น่า
ๆเออ
เพลงรำโทนนะ
ดีใจนะ
ฮะฮะ
อย่างอย่างน้อยก็ยังได้เห็นนะยังได้กลับมาเห็นนะ
แต่แต่แต่บ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยต่อยอดไง
ใช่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 
อ่า
มันทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็ทิ้ง
อื มครับ
มันไม่มีการต่อยอด
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ทำให้มันเป็นวิชาการ
ครับ
อ่า
ชอบทำให้มันเป็นกิจกรรมเชิงแฟชั่น
อืม
ก็คือมันทำง่ายอ่ะ
ครับ
อืม
ไอ้พอทำลึกๆมันทำยาก
ทำยาก
ใช่
ผมถามว่าในฐานะของท่านอาจารย์ทั้งสองท่านอยู่เพชรบุรีมา
ครับ
ถามว่าวันนี้มีใครตอบผมได้บ้างครับว่าละครเมืองเพชรเหลือกี่คณะ
เมื่อเช้าผมไปแก้บนที่วัดมหาธาตุเห็นติดป้ายอยู่สองคณะ
นั่น ฮะ เห็นคุณโสอานนท์เคยรวบรวมกลุ่มเพื่อนศิลปินมามีกลุ่ม
เออ
อ่าลิเกอะไรพวกนี้มาด้วยละคร
เออ ครับ
ฮะ
นะฮะ
ช่วยตอบให้มันชัด
ละครชาตรีที่อาจารย์ถาม
นะฮะ
นะครับ
ๆละครเมืองเพชรเหลือสองคณะเหรอฮะ
ไม่ไม่ใช่หมด
ผมผมเพิ่งเห็นป้ายแค่สอง <laughs> ที่ติดป้าย
ละครเมืองเพชรนะ
นะครับ ละครชาตรี
ชื่อนี่มันน่าภาคภูมิใจไหม
อืม
อืม
ละครเมืองเพชรอย่างเงี้ย
ครับเอาละครับก็เวลามีเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ฟังครับต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เจนภพมากเลยแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกัน
ครับ ครับ
ครับ
ศุกร์ที่ยี่สิบห้านี้ที่ไร่ช่างหัวมัน
ครับ ครับ
ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
ถูกต้องครับ
ครับมีข้าวของสิ่งของที่จะไปร่วมบริจาคไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยก็ไปเจอกันไปร่วมกัน
ครับ
ครับ
กิจกรรมดนตรีตลอดนะครับ
ครับ
ไปพร้อมกันครับ
เอาละเวลาหมดพอดีครับต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เจนพจน์จดกระบวนวันนะครับผมและอาจารย์คุณปริญญาศรีสุคนจากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ